เพลงไหนแล้วก็ท่อนไหนที่ชอบอ่ะเริ่มจากอาอายเลยแล้วกันนะ
อ่ะได้ค่ะ
นั่งใกล้ที่สุดแล้วนะฮะส่งส่งง่ายสุดนะฮะ
เออเพลงที่หนูชอบคือเพลง Nobody's Perfect ค่ะว่าแล้วที่ชอบก็
ครับ อ่า
Tomorrow's not promise but I'll be okay ท่อนนี้ค่ะ
ขนลุกครับท่านผู้ชม
Tomorrow's not promised, but I'll be okay.
ต่อไปเลยฮะเรา
ค่ะเอ่อเพลง Nobody's Perfect เหมือนกัน
อ่าสองแล้ว
ชอบเพลงนี้เหมือนกันเลย ท่อนเอ่อท่อนฮุกเลยค่ะแล้วก็ท่อนฮุกมันร้องว่า Never mind ความรักเหล่านั้นมันไม่ perfect Just a little heartbreak รู้ไหมฉันโอเคจะตาย It's alright อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
Yes, it's up to you. Never mind ความรักเหล่านั้นมันไม่ perfect Just a little heartbreak รู้ไหมฉันโอเคจะตาย alright
ครับ
หนูชอบ ชอบท่อนฮุกของเพลง Booty Bomb ค่ะ
อ่า
คือชอบที่แบบมันมีความแบบเอา เอาความก้นความสะโพกไปเล่นกับขนมอะไรอย่างเงี้ยอะไรกับ bubble gum จังอะไรอย่างเงี้ยมันมีความแบบเขาเรียกพูดภาษาเรียบร้อยยังไงดีอะแบบกวน
ถ้าพูดยากเต้นให้ดูก็ได้นะ อยากเห็น
มันมีความกวนมีความแบบว่า แบบเออนั่นแหละค่ะความกวนนั่นแหละค่ะ
Booty bomb bomb like a bubble gum gum. Itty bitty boy, you better watch your bum bum like
อ่าโจลิน
ก็ถ้าโจโจชอบเพลง Booty Bomb เหมือนกันค่ะ เป็นภาพของแฮนนาที่ร้องว่าอะไรนะทำไมต้องมัวแต่อยู่ในกรอบชีวิตนะไม่ใช่รูปถ่ายอย่างเงี้ยค่ะก็แบบว่ารู้สึกว่าชีวิตมันต้องแบบว่า ออกนอกกรอบบ้าง
ทำไมต้องมัวแต่อยู่ในกรอบชีวิตนะไม่ใช่รูปถ่าย Just tryna be me ไม่ใช่ว่าฉันไม่รักเข้าใจนะให้เป็น
ปกติหนูว่าจะ Booty Bomb แต่ว่าหนูเปลี่ยนใจมาเอาภาพหลอนก็คือท่อน และทุกครั้งที่ฉันพยายามจะลบภาพเดิมๆก็เหมือนแค่ว่าแบบ มันเป็นคนคนหนึ่งที่เราพยายามจะลืมบางอย่างแต่เราลืมไม่ได้ มันยังวนเวียนอยู่ในหัวอยู่ชอบฟัง
และทุกครั้งที่ฉันต้องการจะลืมจะลบภาพเดิม
โอเคครับอ่ะต่อเลยครับพัน
พันหนูจริงๆชอบหลายท่อนของแต่ละเพลงเลยค่ะ แต่ว่าท่อนที่รู้สึกว่าเอ้ยเราถูกใจเอาเป็นท่อนในเพลง Booty Bomb ค่ะ เป็นท่อนที่ตัวเองร้องนี่แหละที่ร้องว่า Got my lip gloss on feeling like a million but leaders come on come on come and get some รู้สึกว่า
เป็นแรปเนาะ
รู้สึกว่ามันร้องแล้วแบบดูรวยอ่ะร้องแล้วดูแบบ haters หรอ
เข้ามาสิอะไรอย่างเงี้ยชอบ
Got my lip gloss on, feeling like a million but haters, huh? Come on, come on, come on, get some.
ครับผมอ่ะป้ายังไงฮะ
ค่ะ หนูก็ชอบท่อนหนึ่งในเพลง Booty Bomb ค่ะ เป็นท่อนแรปพี่โจค่ะ I'm original ไม่เห็นต้องบอกให้ใครมา like me บอกไม่ใช่ your style แต่ก็ยังมาสอบเลย
You know ไม่เห็นต้องบอกให้ใครมา like me บอกไม่ใช่ your style แต่ก็ยังมาส่งใน ไอ จี I'm a typical hot, yeah, you know you like me. four E super ถ้าใครไม่ get ก็เข้ามาเช็ค